สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel กับรายการชัดๆทีมเดียวครับให้ทีมเดียวกันแบบชัดๆแบบนี้ครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์วันนี้ครับตรงกับวันเสาร์ที่ 27 มกราคม 2567 ครับมีหนึ่งคู่มาฝากครับเป็นคู่ระหว่างอตาลันต้ากับอูดิเนเซ่ครับจากศึกเกาโชเซราอิตาลีครับวันนี้ครับอตาลันต้าเหนือกว่าอูดินะครับผมถึง1สเต็ปถ้วนนะครับผมหมายถึงว่า ต้องชนะให้ได้ เท่านั้น แต่จะชนะกี่ดอกอีกเรื่องหนึ่งถ้า1ดอกเจ้ากันถ้า2ดอกได้เฮ นะครับ2ดอกขึ้นไปได้เฮทันที นะครับผลต่างต้องห่าง2ประตูนั่นเอง1ดอกยังแค่เจ้าเสมอไม่ได้ แพ้ไม่ได้เละเลยครับอันนั้น <laughs> โอ้โหเพราะฉะนั้นเกมนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ไฟบังคับมากๆแต่เนื่องด้วยเกมเยือนของอูดิที่ห่วยแตกมากๆนะครับชนะเล่นมาเนี่ยเกินครึ่งฤดูกาลนี้ชนะมาแค่เกมเดียวคือบุกชนะเอซีมิลาน1-0เกมเดียวเท่านั้นที่อูดิชนะนอกบ้านได้นอกนั้นไม่เคยชนะใครเลยครับไม่เสมอก็แพ้เพราะฉะนั้นวันนี้ดูแล้วอตาลันต้าน่าจะรับมือ อยู่น่าจะรับมือไหว นะครับผมกับเกมเยือนของอูดิที่ห่วยแตกขนาดนี้ดูแล้วคงไม่ แคล้วต้องเลือกอตาลันต้าวันนั้นวันนี้จัดไปที่อตาลันต้าครับเต็มๆครับ1สเต็ปถ้วน รอดอกที่2นั่นเองว่าจะยิงถึงไหมนะครับผมแล้วว่าพบกันใหม่ในวันอาทิตย์ครับผมสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอลาไปก่อน ชุดที่ทุกท่านครับสวัสดีครับ